เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกหลังพระเอกรุ่นใหญ่ในตำนานอย่างศรรามเทพิทักษ์ประกาศหย่าขาดติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาสาวและได้สิทธิ์เลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียวหลังเพิ่งหย่าแก้เคล็ดไปได้ไม่นานซึ่งล่าสุดทางหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านไอจีส่วนตัวโดยเป็นภาพใบหย่าพร้อมระบุแคปชั่นว่าเนื่องจากในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้านและโทรศัพท์มาหาตนหลายครั้งซึ่งตนเองก็ทำงานเกือบทุกวันจึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงินหรือด้านต่างๆกับคุณติ๊กช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรงและไม่ต้องมาที่บ้านตนกับลูกเพราะตนกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้นเพราะสถานภาพของเราทั้งสองได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตามวันเวลาดังกล่าวและคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของตนแล้วเราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของวีจิตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารไว้เท่านั้นขอบพระคุณครับผม